Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะของชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบหัวใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าอยากจะให้ตรงก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะ โอเค อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอดูอดีต ของชาวราศีสิงห์ก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Cups 10 เหรียญ Eight of Wands Knight of Swords และก็ The Star นะคะ สำหรับไพ่ในอดีตนั้นนะคะของชาวราศีสิงห์มาดูที่ไพ่ใบแรกก็คือ Page of Cups นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะได้มาบอกว่าชาวราศีสิงห์นั้นนะคะ คุณนะคะ อาจจะมีใครสักคนแอบด้อมด้อมมองมองแอบตามสืบตามส่องชีวิตความเคลื่อนไหวของคุณอยู่นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะรู้สึกว่าเขาคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าชาวราศีสิงห์ด้วยนะ เขาเหมือนเขามีความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีสิงห์นะและก็อยากที่จะเข้าหาไม่ว่าจะในฐานะของน้องหรือว่าในฐานะของ รุ่นพี่หรือว่าจะเป็นในฐานะของ แค่คนรู้จักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดีใจแล้วนะคะเหมือนเขารู้สึกดีๆกับชาวราศีสิงห์นะ เขาติดตามคุณทุกช่องทางเท่าที่เขาจะทำได้นะไม่ว่าจะทาง Facebook Instagram Twitter Line หรือว่าอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ นะรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นผิวขาวเหลืองนะคะ รูปร่างดีนะสำหรับคนคนนี้เป็นคนที่ชอบงานศิลปะนะคะมีอารมณ์ศิลปินอยู่ในตัวเองสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่10เหรียญสำหรับไพ่10เหรียญเองนั้นนะคะหมายความว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ มีบางคนได้รับมรดกนะคะเป็นในรูปแบบของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงชาวราศีสิงห์นั้นมีความโชคดีในเรื่องของการเงินเงินทองมีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยที่ไม่ได้แบบ ขาดตกบกพร่องนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนาะตอนนั้นอาจจะเป็นในช่วงที่บลูมหรือว่าเศรษฐกิจดีๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Eight of Wands นะสำหรับไพ่ Eight of Wands นั้นนะคะเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าในเรื่องของการทำงานนะคะคุณเป็นคนที่เอาการเอางานนะคะคุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในงานชิ้นงานใหม่ๆในแผนกใหม่ๆ ในสิ่งที่ท้าทายในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนในงานชิ้นนั้นๆนะคะจากที่มองเห็นจากตัวไพ่บางคนก็จะมีเกณฑ์ว่าจะอ่านหนังสือเตรียมตัวไปสอบ บางคนก็จะเตรียมตัวที่จะไปสมัครงานเพิ่งจะเรียนจบมาใหม่หรืออะไรประมาณนี้นะคะเหมือนคุณจะมีอะไรตื่นเต้นที่ทำให้คุณนั้นได้ทำในสิ่งใหม่ๆในงานสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนั่นเอง นะคะ ไพ่ในอดีตใบต่อมานะคะเป็น Knight of Swords สำหรับไพ่ Knight of Swords นะบางคู่นะคะชาวราศีสิงห์นะคะมีการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะมากมายนะคะมีประสบการณ์รวมถึงความผูกพันกันกับคู่รักของคุณนะคะไม่ใช่รักกันแค่วันสองวันแต่คุณสองคนนั้นต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคทั้งร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะนี่ก็คือไพ่ในอดีตที่ผ่านมานะรวมไปถึงว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะงอนและอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะง้อนะคะหรือพยายามที่จะทำอะไรก็ได้ให้อีกฝ่ายหนึ่งหายโกรธแล้วก็ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Star ไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีสิงห์นั้นเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุมหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่อารมณ์เย็นแล้วก็ใจเย็นนะพยายามที่จะใจเย็นกับความรัก ไม่ว่าใครจะเข้ามาจีบหรือว่าคบหาดูใจกับใครนั้นก็จะไม่ค่อยรีบร้อนนะคะเป็นคนที่ใจเย็นในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการทำงานนะอาจารย์รู้สึกว่าคุณนั้นชอบสถานที่เย็นๆชอบอยู่ออฟฟิศหรือว่าที่เย็นๆที่มันมีแอร์อะไรอย่างนี้นะคะไม่ชอบทำงานที่อยู่ภายใต้ความกดดันอะไรเงี้ยชาวราศีสิงห์จะไม่ค่อยชอบนะคะนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะ ในอดีตนั้นนะคะชาวราศีสิงห์นั้นเคยคบกับชาวธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟธาตุลมแล้วก็ราศีกุมนะคะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอดูในส่วนของไพ่ปัจจุบันนะคะให้กับชาว ราศีสิงห์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะปัจจุบันได้ไพ่ The Star The Hermit สี่ไม้ The Moon และก็3เหรียญนะคะสำหรับไพ่ในปัจจุบันนี้นะคะของชาวราศีสิงห์นะคะได้ไพ่ The Star นั่นหมายความว่าในปัจจุบันนี้มีชาวราศีสิงห์เนี่ยหลายๆคนหลายๆคู่นี่คบหาดูใจกับชาวราศีกุมนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ใจเย็นความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้รีบร้อนหรือว่าไม่ได้ เอะอะตกลงกันเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการศึกษาดูใจกันแบบใจเย็นว่างั้นเหอะนะคะแล้วก็คุณเนี่ยชอบทำงานที่เย็นๆแล้วก็ไม่ชอบทำงานอยู่ภายใต้ความกดดันสักเท่าใดนักไพ่ใบนี้จะคล้ายๆกับในอดีตนะคะที่อาจารย์จับได้ในส่วนอดีตนั่นเองนะคะต่อมาเป็นไพ่ The Hermit นะคะสำหรับไพ่ The Hermit นะคะได้มาบอกว่าชาวราศีสิงห์นั้นมีการคบหาดูใจกับชาวราศีกันหรือเคยคบกับชาวราศีกันก็ได้นะคะในกรณีนี้ ในปัจจุบันนี้ชาวราศีสิงห์หลายๆคนนั้นมีอารมณ์แบบอยากอยู่เงียบๆนะคะอยากใช้ชีวิตสันโดษมีโลกส่วนตัวสูงนะบางทีคุณอาจจะผิดหวังหรือความรักไม่ค่อยสมหวังนะคะทำให้คุณนั้นสร้างกำแพงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆผิดหวังแต่ละครั้งคุณก็จะสร้างกำแพงเพื่อที่จะโปรเทคตัวเองหรือว่าป้องกันตัวเองนั้นจากความรักสูงขึ้นมากเท่านั้นนั่นเองนะคะ รวมไปถึงการทำงานรู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่อวดเก่งไม่อวดดีนะคะแถมเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนด้วยซ้ำไปทั้งที่คุณนั้นเป็นที่คนเก่งนะคะเป็นคนที่รอบรู้บางคนเนี่ยอาจจะมีอาชีพเป็นครูอาจารย์นะคะหรืออาจจะเกษียณอายุไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือได้ว่ามีผู้คนนั้นรู้จักคุณในฐานะคุณเป็นคนที่มีความรู้คนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นความรู้ในสาขาด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ไม้สำหรับไพ่สี่ไม้นะคะได้มาบอกว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงปัจจุบันนี้คุณเริ่มที่จะมีความมั่นคงในชีวิตของคุณนะหรือจากแต่ก่อนคุณอาจจะ ร้านอาจจะเป็นแค่ห้องเช่าเล็กๆหรือว่าอาจจะเป็นร้านเล็กๆก็จะเริ่มเป็นตึกแถวมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะมีการขยับขยายทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงมากขึ้นมีหลายๆคนชาวราศีสิงห์มีการวางแผนที่จะสร้างบ้านใหม่มีแผนในอนาคตแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และใบต่อมาคือไพ่เดอะมูนนะคะสำหรับไพ่เดอะมูนใบนี้นะคะในช่วงปัจจุบันนะ มันเหมือนว่าชาวราศีสิงห์หลายๆคนนะคะถึงแม้ว่าภายนอกคุณจะแสดงให้ผู้คนเห็นว่าคุณนั้นล่าเริงมีความสุขยิ้มดูเหมือนมีความสุขนะแต่ภายในใจลึกๆแล้วมันมีความเศร้าหมองนะคะอยู่ภายในใจก้นบึ้งของหัวใจของชาวราศีสิงห์นะคะก็ด้วยเรื่องหลายๆเรื่องไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานไปปัญหาในเรื่องของการทำงานปัญหาในเรื่องของความรักเรื้อรังนะคะปัญหาในเรื่องของสุขภาพบางคนนี่ถ้าคิดมากแล้วก็ทำให้จิตตกอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายๆนะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่าให้เศร้าหมองอย่าให้จิตตกบ่อยๆนะ บางคนนี่จะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกบ้างในบางกรณีนะคะมีคนรักก็จะชอบสั่งชอบจู้จี้จุกจิกกับคนรักอะไรอย่างนี้นะคะไหนบอกจะกลับ3 ทุ่มยังไม่กลับแล้วก็โทรจิกโทรจิกอย่างนั้นนะคะบางทีอาจจะ มีเรื่องทำให้เกิดความบาดหมาง เกิดขึ้นระหว่างคนรักได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามเหรียญ สำหรับไพ่สามเหรียญเองนั้นนะคะอาจารย์รู้สึกว่าในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีสิงห์นั้นคุณเป็นคนที่ ทำงานเป็นทีมได้ดีนะคะหรือ มีการค้าขายหรือ มีฐานลูกค้าประจำอยู่แล้วนะส่วนมากชาวราศีสิงห์นั้นถ้ามีการทำธุรกิจหรือทำค้าขายอะไรเงี้ยก็จะมีฐานลูกค้าประจำหรือลูกค้าเดิมที่กลับมาอุดหนุนคุณ ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังพอที่จะไปได้นะคะนี่ก็คือข้อดีของไพ่สามเหรียญนั่นเองนะคะก็ยังมีฐานลูกค้าเดิมนะคะที่มาคอยอุดหนุนที่ยังคอยทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยพยายามที่จะไปต่อได้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้ชาวราศีสิงห์นั้นคบหาดูใจกับชาวราศีกุมนะราศีสิงห์ ธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะคะจะเป็นส่วนใหญ่นะ โอเคต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ในอนาคตหรือในเดือนมิถุนายนนี้นะคะว่าชาว ราศีกุมนะราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ9เหรียญ6เหรียญ10เหรียญ9ดาบ และก็3ไม้นะคะ สำหรับไพ่ในอนาคตหรือในเดือนมิถุนายนนี้นะคะที่อาจารย์จับได้นะไพ่ใบแรกก็คือไพ่9เหรียญนั่นเองนะสำหรับไพ่9เหรียญนะคะได้มาบอกว่าคุณนั้นมีธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือ อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวหรือมีการแพลนที่จะมีธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้ถ้าคุณทำงานประจำคุณก็พยายามที่จะเก็บหอมรอมริบหรือพยายามที่จะมีเงินเก็บให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้มีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากจะเป็นเจ้านายของตัวเองไม่ชอบให้ใครมาชี้นิ้วสั่งหรืออะไรประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงกรณีของความรักนะคะชาวราศีสิงห์บางคนเนี่ย ก็ยังโสดแต่คุณมีหน้าที่การงานดีมีเงินเก็บ นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีธุรกิจส่วนตัวด้วยนะสำหรับชาวราศีสิงห์บางคนนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าในเรื่องของความรักหรอกนะคะความรักจะมาเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้นแหละนะคะอะไรประมาณนี้นะคะ จึงทำให้ชาวราศีสิงห์บางคนนี้ก็ยังโสดอยู่นั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่6เหรียญสำหรับไพ่6เหรียญเองนั้นนะคะอาจารย์รู้สึกว่าบางคนนี่พยายามที่จะพยุงธุรกิจพยายามที่จะ หมุนเงินใช้จ่ายภายในครอบครัวหรือว่าใช้จ่ายส่วนตัวนี้อยู่นะคะบางคนนี่ถึงกับหันหน้าไปพึ่งหนี้นอกระบบเลยนะคะมีหลายๆคนเลยชาวราศีสิงห์เนี่ยหันหน้าไปพึ่ง การกู้หนี้หรือว่ากู้เงินนอกระบบมาใช้จ่ายในธุรกิจส่วนตัวหรือว่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะ นะก็ขอให้ดูกำลังตัวเองด้วยว่าจะใช้จ่ายดอกเบี้ยคืนได้หรือไม่เนาะมันอาจจะทำให้มีปัญหาเรื้อรังกันเกิดขึ้นทำให้คุณ มีปัญหาว่าจะใช้หนี้ได้หรือไม่ในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะไพ่ต่อมานะคะเป็นไพ่10เหรียญถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะเป็นไพ่เศรษฐีนะคะที่บอกให้รู้ว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้หรือในเดือนมิถุนากรกฎาสิงหานะคะอาจารย์ให้ไปเลย3เดือนนะมีเกณฑ์ว่าจะ ได้รับมรดกเป็นที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์นะคะถ้าไม่ได้รับมรดกอาจจะเป็นการที่คุณไปเป็นนายหน้าขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์คุณก็จะเริ่มที่จะฟื้นตัวได้แล้วก็เริ่มที่จะ ทำธุรกิจตรงนี้ได้ดีนั่นเองนะคะในเรื่องของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์จะเป็นอาชีพที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่9ดาบ สำหรับไพ่9ดาบเองนั้นนะคะอาจารย์รู้สึกว่าคุณจิตตกนอนไม่หลับมีความกังวลคิดมากนะชาวราศีสิงห์บางคนนั้นเกิดอาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะหรือหลับหลับตื่นตื่นนะคะตื่นมากลางดึกอะไรประมาณนี้นะระวังในเรื่องของสายตาผ้ามัวนะการปวดหัวไมเกรนกระทันหันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะรวมไปถึงอาจจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยจากโรคที่คุณแบบอาจจะรักษาหายมาแล้วช่วงหนึ่งอาจจะมากำเริบอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดูแลทั้งสุขภาพของตัวเองแล้วก็สุขภาพจิตใจของเราด้วยนะคะ อย่าคิดมาก อย่าจิตตกเนาะ ทำใจให้สบายๆเนาะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามไม้ สำหรับไพ่สามไม้นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์นั้นนะคะบางคนทำงานเกี่ยวกับ organizer งานแต่งงานบุญงานบวชนะคะหรือการจัด กิจกรรมใน indoor outdoor หรืออะไรก็ตามมีธุรกิจเกี่ยวกับแวดวงนั้นๆนะคะ คุณได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เหมือนคุณรอความหวังรอคอยความหวังเหมือนค่าใช้จ่ายมันหมุนไปเรื่อยๆแต่ว่ารายรับเข้ามานั้นแทบจะไม่มีนะคะเหมือนคุณรอความหวังว่าให้มันหมดช่วงระยะ pandemic หรือว่าช่วงโรคระบาดนี้ไปให้ได้คุณถึงจะลืมตาอ้าปากได้นะคะสำหรับคนที่ทำอาชีพ organizer อะไรอย่างนี้อย่างที่อาจารย์กล่าวมาแล้วนะ โอเคนะคะอาจารย์รู้สึกว่าในช่วงอนาคตหรือในเดือนมิถุนายนนี้นะคะชาวราศีสิงห์นั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟนะคะจะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอสรุปไพ่นะให้กับชาว ราศีสิงห์เลยก็แล้วกันนะคะ Queen of Swords 6 ไม้แล้วก็2ถ้วยนะคะ สำหรับไพ่ Queen of Swords นะคะได้มาบอกว่าเป็นไพ่สรุปด้วยนะ มาบอกว่า คนที่มีเจ้านายนะที่เป็นผู้หญิงนะคะเจ้านายของคุณจะเคร่งครัดนะคะดูเจ้านายคนนี้จะจริงจังกับการทำงานมากนะคะคุณจะต้องทำตามคำสั่งของเขาเนี่ยให้เป๊ะๆนะคะที่เขาได้รับมอบหมายที่คุณเนี่ยได้รับมอบหมายจากเขานะคะเขาจะเป็นเจ้านายที่มีอีโก้สูงมากมีอุดมการณ์ในตัวเองนะเขาเป็นนักต่อสู้ฟันฝ่า นะแต่ถ้า เหมือนเขามีความบ้าอำนาจหน่อยๆนะสำหรับเจ้านายผู้หญิงคนนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงก็จะเป็นบุคลิกแบบนี้นะต่อมานะคะเป็นไพ่6ไม้สำหรับไพ่6ไม้เองนั้นนะคะเป็นไพ่สรุปนะนั่นหมายความว่าชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เรียนจบ มานะคะแล้วก็ได้เริ่มทำงานใหม่แล้ว บางคนอีกกรณีนึงมีการเลื่อนเงินเดือนใหม่ปรับเพิ่มเงินเดือนอะไรแบบนี้นะคะมันมีเรื่องทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นภาคภูมิใจในตัวเองอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองถ้วยไพ่สองถ้วยนะคะได้มาบอกว่าชาวราศีสิงห์นั้น ถ้าใครบางคนเนี่ยรอมานานแล้วว่าเมื่อไหร่เนื้อคู่หรือว่ารักแท้หรือว่าใครสักคนที่จะมาเข้าใจความรู้สึกของคุณนั้นเมื่อไหร่เขาจะเดินทางเข้ามาสักทีนะไพ่ใบนี้ได้มาบอกว่าเขาคนนั้นกำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์แล้วนะคะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งหัวใจกระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งกับคนคนนี้นะคะคุณสองคนนะรู้สึกว่ามองตาก็รู้ใจหรือว่ามีลักษณะนิสัยบุคลิกที่คล้ายๆกันหลายๆอย่างนะคะทำให้คุณสองคนนั้นมีศีลเสมอกันแล้วก็คบกันได้นั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่รวมๆนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะในเรื่องของการงานการเงินความรัก นะคะไพ่ใบไหนนะคะที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะ วันนี้นะคะยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับ Golden Angel นะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Golden Angel จะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ